ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นแล้วตกใจอะไรกันเนี่ย พระเอกดังโพสต์รูปลงไอจีคนเห็นถึงกับใจหายแวบ อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังมากความสามารถอย่างมอสปฏิภาณ ปฐวีกาญจน์ ซึ่งเมื่อวันที่ 23 มีนาคม เป็นวันเกิดของเขาอายุ 49 ปี ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่ร่วมอวยพรวันเกิดจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือแท่งศักดิ์สิทธิ์ แท่งทอง นักแสดงรุ่นพี่สุดซี้ที่โพสต์อินสตาแกรมอวยพรวันเกิด โดยพี่แท่งโพสต์ภาพมอสที่ใครได้เห็นก็ใจหายใจคว่ำเพราะเป็นภาพสีซีดๆอยู่ในกรอบรูปลายไทยสีทอง พร้อมแคปชั่นบอกว่า สุขสันต์วันเกิดน้องชายที่รักของพี่ ขอโทษทีนะ หารูปอื่นไม่ทันจีจี ยังไงก็รักแหละนะ ปลอขอบคุณภาพจากห้องภาพทองหล่อครับ งานนี้หนุ่มมอสเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ถ่ายละครด้วยกัน 30 ปีป๋าไม่มีรูปผมดีๆเลยเหรอ ในขณะที่เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับ แห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น ทุกคนตกใจหมดเลยป๋าแท่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ